สวัสดีครับก็กลับมาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับเนาะวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำสกิล Bard แล้วก็ Clown แล้วกันเนาะใน 2 ขั้นแรกนี้แล้วกันนะครับเราจะไม่คุยถึงเรื่องคลาส3เนาะเพราะว่านะครับ คนส่วนใหญ่ที่ถามมาเนี่ยจะเป็นช่วงเริ่มต้นนะครับเนาะมัน bot ค่อนข้างที่จะยากอะไรอย่างเงี้ยนะครับใช้สกิล bot อะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวผมก็จะไปอธิบายให้ฟังเนาะทั้ง KVM GVG นะครับแล้วก็ bot แล้วก็ล่าบอสทีเดียวเลยนะครับย้ำว่า Bard กับ Clown นะครับส่วนคลาส3ก็ไปดูช่องอื่นได้เลยนะครับส่วนคนที่รู้แล้วก็ข้ามคลิปนี้ไปได้เลยเนาะส่วนใครที่ยังไม่รู้ก็ดูเป็นแนวทางแล้วกันนะครับเพราะว่าคนขอมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็จะอธิบายทีเดียวแล้วก็ให้มาดูคลิปเลยนะผมขี้เกียจตอบใน stream แล้วนะครับประมาณนี้เนาะก็ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ
A few moments later.
ผมก็จะเริ่มตอนที่เป็น Bard แล้วกันนะครับเนาะเพราะว่ามันเป็นคลาสแรกแล้วกันนะตอนเป็น Bard เนี่ยสกิลมันน้อยมากจริงๆนะครับมันมีแค่2สกิล3สกิลที่ทำ damage ได้ก็คือDissonance เนาะ Musical Strike นะครับแล้วก็ Energy Beat มีแค่ 3 อันนี้นะเราก็เลยนะครับต้องเอา Archer นะครับมาเสริมเนาะอย่างเช่น Double Staff กับ Arrow Shower นะครับมาใช้แทนSevere Rainstorm เนาะประมาณนี้นะครับก็อัพตามผมได้เลยนะผมก็จะอัพ Double Staff 5นะครับ Arrow Shower 10นะครับเอา Eye 10นะครับแล้วก็ Virtual Eye 5เนาะเพิ่มระยะนะครับแล้วก็เอา Dex นะครับส่วน Elemental Arrow เนี่ยเพิ่มธาตุเนี่ยก็แล้วแต่นะครับยังไม่ต้องอัพก็ได้ในช่วงต้นนะเรา bot ยังไม่ค่อยใช้ลูกธนูเยอะนะส่วนใหญ่จะกดใบธาตุส่วนใหญ่เนาะก็ถ้าแต้มไม่พอก็ไม่ต้องอัพก็ได้ค่อยมาอัพในตอนหลังนะครับส่วนเป็น Bard นะครับก็อัพตามผมได้เลยนะนี่นะครับฝั่งซ้าย3สกิลนะครับmax level นะครับ max level cooldown ไปผ่านเราได้เลยนะครับแล้วก็มี Dissonance นะครับเต้นรอบตัวเนาะทำ damage ถึงแม้มันจะไม่แรงมากนะครับแต่มันก็ยังพอนะครับช่วยได้ในช่วงต้นนะครับมีแค่นี้นะครับแล้วก็อีกสกิลหนึ่งอย่าลืมนะครับนี่สกิลลดไล่นะครับเนาะมันจะเพิ่มค่า haste นะอัพเต็ม10แล้วก็เอาลงไปที่ช่องด้วยนะครับประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมก็จะมา bot ให้ดูแล้วกันอะว่ามันสกิลจะประมาณไหนนะครับให้เราไปยืนทับได้เลยนะสมมติเรา bot ตัวไหนเนาะสกิลเต้นนะครับสังเกตนี่มันจะมีไข่ปลาอยู่3เม็ดนะเห็นไหม3เม็ดตรงนี้นะครับ1 2 3นี่นะเราก็วิ่งมาเลยครับแล้วก็เต้นทับไปเลยครับ นี่ปั๊บเห็นไหมไข่ปลามันจะระเบิดแล้วหายไปเลยนะครับ แล้วก็เกิดออกมานี่มันจะไม่เกิดนะเพราะว่าแบบมันเกิดไม่ทันเนาะเกิดมามันก็ตายเห็นไหม EP เราจะเด้งรัวๆเลยนะครับประมาณนี้นะแล้วก็พอเรามายืนทับกองที่มีไข่ปลาอย่างนี้แล้วอันนี้นี่คือส่วนตัวที่ผม bot นะคุณจะไป bot ปลาชมพูหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับผมจะ bot ประมาณนี้จนเปลี่ยนคลาสเลยนะผมไม่ไปปลาชมพูนะเพราะว่าคอนมันเยอะนะครับอ่ะ พอเรายืนเต้นอย่างนี้นะครับเราได้ไข่ปลา 3-4 ตัวตรงนี้ละแล้วก็แถมปลาเพนด้วยจากนั้นนะครับเราก็กด auto Double Staff นะครับ Arrow Shower แล้วก็ Energy Beat นะครับ Musical Strike นะ เพื่อเอาเจาะเกราะจากอาวุธเงานะครับประมาณนี้ก็สาดสกิลไปทั่วเลยครับคราวนี้นะแล้วก็ถ้า damage น้อยในช่วงต้นเนี่ยแนะนำให้นะครับกินอาหารธาตุด้วยนะประมาณนี้เนาะกินธาตุลมนะครับกินธาตุดินธาตุไฟก็แล้วแต่ถ้าเราจะไป bot ไหนนะครับจะไป bot มดดำก็ได้นะเนาะมดดำนะครับได้ job เยอะก็ดีนะไปยืนทับอย่างนี้ได้เลยนะครับก็ bot อย่างนี้แหละนะสังเกต EXP จะไหลมากเลยนะครับ นี่ เห็นไหม EXP นี่จะไหลเป็นน้ำเลยนะครับปุ๊บปั๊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 บนะมันได้ทับตรงนี้ด้วยแล้วก็สาด skill ไปรอบๆด้วยนะครับสำหรับ Bard น่าจะมีแค่นี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการ KVM ในช่วงต้นนะสำหรับ Bard นะใครที่มาเล่นใหม่นะ ก็มีเพิ่มแค่3 skill นะครับสมมติว่าถ้าเป็น KVM เราก็จะเพิ่มนี่ stun เข้าไปนะครับ Chain Arrow เนาะ stun 1แล้วนะ อีกอันก็คือ frost รอบตัวนะครับเวลาโดนแอดโดน Knight มันล้วงก็ frost ได้นะครับส่วนอันที่3นะครับที่ผมแนะนำก็คือเต้นนะครับอันนี้จะเพิ่ม Max HP นะก็จะดีมากนะครับเวลาเราเต้นเนี่ยสมมติว่าเลือดผม 80,000 ผมเต้นปุ๊บเลือดจะขึ้นไป120,000 130,000แล้วแต่ค่า INT แล้วก็ แล้วแต่ค่า VIT อะไรเราด้วยนะครับประมาณนี้นะยิ่งเต้นเยอะก็ยิ่งเยอะนะครับยิ่งพระอยู่ใกล้ๆเนี่ยรับรองว่าเลือดพระนี่เด้งขึ้นเยอะมากนะครับสมมติพระเลือด 200,000 ก็จะเป็น 250,000 300,000 ได้เลยนะครับมันมีประโยชน์ต่อเพื่อนมากๆนะครับจะมีแค่3 skill นี้สำหรับ KVM เนาะต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะข้ามไปสำหรับตอนเปลี่ยนเป็นคาวแล้วนะครับสำหรับ Bard มีแค่นี้แค่นี้จริงๆนะครับก็ปล่อยมัน bot ไปนะครับรีบเปลี่ยนคาวแล้วกันเนาะพอเปลี่ยนคาวแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไป let's go
A few moments later.
อ่ะพอเปลี่ยนเป็นคาวแล้วนะครับก็จะมี skill เพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะครับในการ bot เนาะผมก็จะให้ดูเป็นแนวทางแล้วกันนะครับผมจะไม่มานั่งอธิบายนะว่า Energy Beat มีผลกับธาตุไหมหรือว่าอะไรยังไงนะครับผมขอข้ามนะตรงนั้นไปนะผมจะพูดเป็นสั้นๆนะครับให้คลิปมันกระชับที่สุดแล้วกันเนาะมันจะได้ไม่ต้องมายืดเยื้อนะครับพอเปลี่ยนเป็น Bard ปุ๊บนะครับที่มี skill เพิ่มขึ้นมานะครับก็คือนี่นะครับ skill หลักเลยนะครับในการ bot นะผมจะพูดถึงเรื่อง bot นะครับหรือว่าฟาร์มไปก่อนนะแล้วก็ไปบอสแล้วก็ไป KVM เนาะเรียงตามลำดับนะครับพอเปลี่ยนเป็นข้าวนะครับอ่ะก็ที่เพิ่มมานะครับหลักๆเลยจะเป็น Severe Rainstorm นะก็คือฝนดาวตกอะไรผมเรียกฝนดาวตกแล้วกันเนาะ Arrow Vulcan นะครับเพิ่มมาเนาะแล้วก็ Great Echo ผมก็ข้ามเลยแล้วกันเนาะผมจะเอาที่ผมใช้แล้วกันนะมีเพิ่มมา2 skill ในการ bot เนาะแค่นี้จริงๆนะครับแล้วก็ Pyromanic Note เนาะก็ไว้เต้นแล้วก็เพิ่ม PTK นะครับใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับถ้า damage เยอะก็ไม่ต้องใช้เนาะมีแค่นี้นะครับส่วนการจัด skill ของผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยนะครับตอน bot เนี่ยผมจะใช้แค่ตามนี้เลยนะเอา Eye เอา Dex นะครับVirtual Eye เนาะเอาระยะนะครับจะได้ไกลขึ้นนะแล้วก็ Elemental Arrow ผมจะใช้ลูกธนูในการ bot นะครับมันจะทำให้ไวมากนะครับแต่ลูกธนูจะไม่มีผลกับ Energy Beat เนาะมีผลแค่ Musical Strike นะครับSevere Rainstorm เนาะ Arrow Vulcan มีแค่ผลแค่3 skill นี้เท่านั้นนะครับต่อมานะครับก็จะอัพ1 2 3 step เดิมเลยนะครับแล้วก็อย่าลืม cooldown แปรผันด้วยนะให้อัพให้ตรงนะครับแล้วก็นี่นะครับอย่าลืมนะลดไล่นะครับเต็ม 10 แล้วก็อย่าลืมเอาลงมาไว้ที่ช่องด้วยนะครับจะได้ค่า hash เพิ่มนะต่อมานะครับตอนเป็นคาวก็จะ Arrow Vulcan นะครับตามที่เราลดไล่ได้นะครับอันนี้ผมอัพไว้ 8 แต่ว่าผมใช้จริงๆแค่ 7 นะครับใช้แค่วิว7เท่านั้นเนาะเพราะว่าไม่อย่างนั้นมันจะ run skill ไม่ทันนะครับอะไรประมาณนั้น Severe Rainstorm นะครับอัพ10นะครับเต้นนะครับอัพไว้1นะครับอันนี้จะเป็นลด cooldown เนาะลด cast time แปรผันนะครับอัพไว้แค่ 1 ก็พอนะถามว่าอัพไว้อัพเยอะก็ได้ถ้าแต้มเหลือนะครับแต่ส่วนตัวผมจะอัพไว้แค่ 1 2 พอนะครับถามว่าอัพไว้ทำไมนะครับอัพไว้เพื่อเวลาเราเต้นนะครับเราจะได้ผลของ skill นี้ด้วยนะครับ skill นี้นะครับ Pyromanic Note มันจะบอกว่าในสถานะแสดงเดี่ยวหรือเต้นเดี่ยวเต้นคู่นี่แหละอ่ะมันจะเพิ่ม PTK นะรู้แค่นี้ถ้าเราไม่นะครับอัพเต้นมา สกิลนี้ก็ไม่ทำงานนะครับผมก็เลยต้องอัพมาไว้ 1 เพื่อให้มันเต้นเนาะสกิลนี้จะได้ทำงาน PTK จะได้เพิ่มขึ้นบอทก็จะได้ไวขึ้นนะครับประมาณนี้เนาะในการบอทนะครับที่เหลือท่านก็แต้มเหลือก็แล้วแต่จะไปอัพจะไปเต้นอะไรก็แล้วแต่นะครับหลักๆมีแค่นี้นะอ่ะผมให้ดูเซตสกิลก่อนนะครับ Eternal Chaos นี่ผมข้ามไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปคุยในตอนที่เป็นบอสแล้วกันเนาะอันนี้เราเอาแค่บอทนะครับเซตที่1นะครับมี Musical Strike Arrow Vulcan แล้วก็ Severe Storm นะครับเซต2ก็ Severe Storm 3 อันเลยนะครับกิลก็เรียงตามนี้เลยนะครับเนาะ กลุ่มที่1กลุ่มที่2นะครับ Energy Beat นะอย่าลืมเอาลงมาด้วยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นจับคู่เต้นเนาะอันนี้เป็นเต้นคู่นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันในตอนเป็นบอสแล้วกันนะอ่ะแล้วก็เต้นเดี่ยวอ่ะมี1นะครับเต้นเดี่ยว1ลดได้2นะครับแล้วก็ชุดสกิลนะครับ1 2 3 ตามนี้แล้วก็ Severe Storm นะครับแล้วก็ Energy Beat ครับมีหลักๆมีแค่นี้นะถ้าดูไม่ทันก็ลองย้อนคลิปกลับไปดูแล้วดูช้าๆก็ได้นะครับผมอาจจะพูดเร็วหน่อยนะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะอ่ะเดี๋ยวดูนะครับตอนผมบอทยังไงนะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองดูนะลองดูนะอ่ะอันนี้ขออนุญาตทับแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะจะลองให้ดูนะ คือมอนมันจะเกิดแทบไม่ทันเลยนะครับ ถ้ามายืนทับอย่างเงี้ยนะครับมอนจะเกิดแทบไม่ทันเลยนะสังเกตนะครับเนี่ยมันจะบอทประมาณนี้ Severe Storm ลงไปปั้มนะครับมันจะเกิดมาทีเดียวตายทีเดียวตายอะไรประมาณนี้แหละ เห็นไหม นะครับก็มีแค่นี้นะ 3-4 สกิลนะครับ ก็ ลองย้อนคลิปไปดูแล้วก็ดูแบบ slow slow นะครับอ่ะต่อไปเราจะไปคุยถึงในเรื่องของภาคกาล่าบอสนะครับของบาทแล้วกันของคาวแล้วกันเนาะ ยังไม่ถึงคลาส3นะครับอ่ะ ไป
A few moments later.
อ่ะมาถึงในภาคที่เป็นสกิลล่าบอสแล้วกันนะครับสกิลเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเลยนะที่เราไปบอทนะครับใช้เหมือนบอทเลยนะครับที่เพิ่มเข้ามาเนาะมีเพิ่มอยู่ 2-3 สกิลนะก็คือสกิลที่1นะครับ Assemble เนาะInvitation นะก็คือการจับคู่นะครับหรือว่าเชิญ Bard และ Dance เนี่ยมาเต้นคู่นะครับเอาไว้แค่1พอนะสำหรับผมนะเอาแค่ไว้จับคู่อย่างเดียวนะครับส่วนสกิลที่2นะครับหลักๆเลยก็คือEternal Chaos เนาะจะเป็น buff โลอันนี้นะครับเมื่อเต้นแล้วนะครับจะบวก P damage bonus แล้วก็M damage bonus เยอะมากๆนะครับแล้วก็เพิ่มตามค่า int เราด้วยนะประมาณนี้นะครับส่วนสกิลที่3เนาะอันนี้อัพเต็ม10เลยนะครับจะได้ P เยอะมากนะครับสกิลที่3นะครับก็คือLonging for Freedom นะครับก็คือเวลาเราเต้นแล้วเนี่ยนะครับเราจะสามารถเดินได้อะไรประมาณนี้ไม่ใช่ว่าเต้นแล้วยืนเอ๋ออย่างเดียวนะครับเราสามารถทำสกิลได้ด้วยเดินหลบบอสได้ด้วยก็จะมีแค่นี้นะที่เพิ่มมา3สกิลนะครับเนาะแล้วพอเวลาเราอัพนะครับสกิลอันนี้ขึ้นมานะในปาร์ตี้นะครับถ้าเรามี Bard กับ Dance อยู่คู่กันนะครับมันจะเป็นวงอย่างนี้นะครับขึ้นใต้เท้าเห็นไหมสังเกตเห็นไหมครับมันจะขึ้นวงอย่างนี้นะครับถ้าสีเขียวเนี่ยจะเต้นด้วยกันได้นะครับถ้าผมกดเต้นอันนี้ปุ๊บนะครับมันจะเต้นได้เลยนะครับก็ถ้าสมมติว่าผมเดินออกปุ๊บนะครับ นี่มันจะเป็นสีแดงเห็นไหมถ้าเป็นสีแดงอย่างนี้ถ้าเรากดเต้นนะครับมันจะเดินเข้าไปหากันเองอย่างนี้จนเป็นสีเขียวมันถึงจะเต้นได้นะครับถ้าเราอยู่ห่างระยะอย่างนี้มันจะเต้นไม่ได้นะครับย้ำว่าเต้นไม่ได้นะมันต้องไปอยู่ใกล้กันอย่างนี้นะครับแล้วก็เต้นนี่อย่างนี้นะครับเราก็จะได้ buff พีโบขึ้นมาอันนี้ผมได้พีโบ 80% เลยนะครับประมาณนี้เนาะแล้วเราก็ปล่อย auto ได้เลยนะครับประมาณนี้ แล้วก็ auto ของเราไปนะครับนี่ เพื่อนก็ auto ได้นะครับ auto ได้นะครับแล้วก็เหมือนคุณโยนะครับเขาเป็น dance เนาะเหมือนเขาจะบอกว่า เขาสามารถเต้นเจาะทับได้นะครับถ้าสมมุติว่าผมเป็น Bard แล้วผมเต้น buff คู่ใช่ป่ะแล้วคุณโยนะครับเขาเป็น dance เขาสามารถเต้นเจาะได้อีก1 buff นะมันจะเป็น buff ซ้อนกันนะครับอันนี้เราไม่มี buff นะสังเกตนะครับมันเป็น trick นะ trick ของคู่ Bard กับ dance นะครับอันนี้ผมจะเต้นปั๊บอันนี้ผมจะได้พีโบละนะครับเห็นไหมมันจะได้2 buff นะครับได้เจาะ30ด้วยนะครับนี่เจาะของ dance 30แล้วได้พีโบ80นะครับอันนี้มันเป็นเซต combo ของมันนะเราก็ auto ได้เลยครับนี่ จะเพิ่ม damage ให้กับตี้เราอีกนะครับอันนี้เป็น trick เนาะคุณโยเขาก็สามารถตีได้นะครับนี่มันจะประมาณนี้นะ เต้นคู่กันได้เลยนะครับนี่ เจาะ30แล้วก็พีโบ80นะครับบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่โกงมากนะครับสำหรับ2 skill นี้นะเอ้ย2อาชีพนี้นะครับถ้าอยู่คู่กันนะครับ แล้วถ้าตอนเราเต้นเนี่ยถ้าเราอยู่ในวงเราจะมีออร่าสีแดงๆกับน้ำเงินนี่ขึ้นนะครับมันจะประมาณนี้อ่ะ อันนี้คุณโยเขาเต้นคู่นะครับอันนี้ของคุณโยจะได้แค่ 74% นะครับถามว่าทำไมคุณโยเต้นคู่แล้วมันได้น้อยเห็นไหมของผมนะครับก็จะได้เป็น 80 เห็นไหมมันจะมีความต่างนะครับของผมเต้น 80 เนาะเต้นได้ 80 แต่คุณโยเต้นได้แค่ 74 ถามว่าทำไมนะครับเพราะว่านะครับ skill เต้นคู่วันนี้นะครับในการล่าบอสนะผมค่อนข้างจะละเอียดหน่อยนะเพราะว่าอันนี้มันสำคัญจริงๆนะสำหรับคู่ Bard Dance นะครับ มันจะบวก P-Bo 70% นะครับแล้วก็จะอ้างอิงจากค่า INT หรือ AGI ของเรานะครับก็จะเพิ่มขึ้นอีก 0.6% ดังนั้นนะครับถ้าเรา INT หรือ AGI เยอะนะครับก็จะทำให้เราเพิ่มเปอร์เซ็นต์ P-Bo เพิ่มขึ้นนะครับอย่างเช่น ยืนพื้นถ้าผมเต้นผมได้ 70 ใช่ไหมแล้วก็ INT ของผมบวกไปอีก 10% นะครับก็จะเป็น 80.4 เนาะแต่ถ้าคุณโยนะครับเต้นปุ๊บเนี่ยถ้า skill ผม cooldown ปุ๊บสลับเป็นคุณโยเต้นปั๊บเนี่ยมันจะขึ้นให้ 74 เพราะว่าค่า AGI นะครับของ dance คนเนี้ยมันน้อยกว่าผมนั่นเองนะครับอะไรประมาณนี้นะครับยิ่งค่า status เยอะก็ยิ่งเต้นแรงอะไรประมาณนี้เนาะนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการล่าบอสนะครับเราก็หา dance เข้าตี้นะครับ skill เหมือนเดิมเหมือนตอน bot เลยนะครับนี่ตามนี้นะ skill ตามนี้เลยนะครับ ที่ผมอัพก็จะมีนะครับเอา I 10นะครับ Virtual I 10 Elemental Arrow นะครับ10นะเอาธาตุนะครับแรงมากนะครับแล้วก็ 1 2 3 ซ้ายมือนะครับเนาะเพิ่ม BTK จาก INT นะครับแล้วก็เจาะเกาะในอาวุธเงานะครับแล้วก็ Energy Beat นะครับแล้วก็เอาเต้นคู่ไว้1นะแล้วก็ ลดค่า haste นะครับเอาลงมาไว้ด้วยนะครับอัพเต็ม 10 นะ แล้วก็ Arrow Vulcan นะครับ Severe Storm นะครับตามค่าลดไล่ได้เลยนะครับ แล้วก็ Polymeric Note เนาะเวลาเราเต้นคู่เราก็จะได้ PTK เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ Eternal Chaos นะครับเต้น P-Bo ตามที่อธิบายไปเมื่อกี้เนาะแล้วก็ Longing for Freedom นะครับก็คือเต้นแล้วสามารถเคลื่อนที่ได้นะครับ แต่ต้องเคลื่อนที่ในวงห้ามออกวงนะไม่อย่างนั้นสกิลหายนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองอีกทีแล้วกันนะครับอ่ะเวลาล่าบอสนะครับเอาภาคสนามจริงเลยนะสมมุติว่าปั๊บวิ่งมาเจอหมาปั๊บนะครับคือมันสามารถทำทับกันได้นะมันจะเป็นโกงมากอ่ะอันนี้เขาเต้นเจาะแล้วนะเราได้เจาะ 30 แล้วเนาะผมเต้นทับปั๊บเห็นไหมนะครับจะได้เจาะ 30 จากตรงนี้นะครับของเต้นคุณโยนะเต้นแดนนะครับแล้วก็ได้พีโบผมอีก 80 นะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็บรรเลงได้เลยนะครับ นี่ บรรเลงตามนี้เลยนะครับเซตสกิลก็ตามนั้นเนาะอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับจัดตามที่เราบอทเลย ประมาณนี้ครับสำหรับการล่าบอสของ Bard กับแดนนะครับแดนก็เต้นเจาะไปมา Bard ก็มาเอาพีโบประมาณนี้เนาะแล้วก็ความแรงขึ้นอยู่ค่า INT ของเรานะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับภาคล่าบอสนะค่อนข้างที่จะละเอียดหน่อยนะครับนะยาวหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะถือว่าจะได้เข้าใจกันด้วยนะครับ บางคนเขาไม่รู้จริงๆนะครับนี่ประมาณนี้แล้วก็ปล่อยมันเต้นไปคุณโยก็เต้นเจาะเจาะขึ้นมาปุ๊บผมก็เต้นคู่ต่อนะครับเห็นไหมมันจะ run buff อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะเห็นไหมเราก็จะได้เจาะตรงนี้ 30 นะครับได้พีโบผมอีก 80 เนาะดูค่า status ผมนะ ปั๊บขึ้นมานะครับนี่ดูค่า status นะครับ P-Pen ผมนะครับ 53.7 นะ บวกกับตรงนี้อีกนะครับเป็นเท่าไหร่203 204%นะครับ204 P-Bo นะครับอยู่ที่ 120 เห็นไหมจริงๆค่าเจาะเนี่ยถ้ามากกว่า 150 มันจะไปคูณ 2 นะครับเท่ากับเจาะของผมเนี่ย250 นะ เจาะ 250 นะครับ P-Bo 120 ประมาณนี้เนาะส่วนการ์ดผมไม่มีเลยนะครับก็ไปเพิ่มเอาเพิ่มธาตุเอาประมาณนี้อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับในภาคของการล่าบอสนะครับค่อนข้างที่จะละเอียดหน่อยนะว่าเป็นคลาสอาชีพใหม่เนาะประมาณนี้ครับ
A few moments later.
มาเรามาถึงภาคนะครับภาคที่ 3 ก็คือเรื่องของ KVM บ้างเนาะของ Bard ของ Clown นะครับตอน KVM เนี่ยใช้สกิลอะไรบ้างนะครับอะไรดีใช้อะไรประมาณไหนนะครับอ่ะเรามาดูกันเลยนะครับสิ่งที่ผมจะใช้นะครับก็เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนเลยนะว่าผมอัพอะไรไปบ้างนะครับอัพตามผมได้เลยนะ ส่วนตัวนะครับตอนนี้ที่ผมใช้อยู่ก็คือเอา I เนาะนะครับอัพตามได้เลยนะตอน KVM GVG นะครับตอนเป็น Cloud นะเอา I Virtual Eye นะครับเอาระยะแล้วก็เอา Dex นะครับ Elemental Arrow ผมจะไม่อัพนะเพราะว่าผมจะเล่นเป็นไร้ธาตุนะครับก็คือ Neutral เนาะผมจะเล่น Neutral นะครับผมจะไม่อัพสกิลนี้นะต่อมานะครับ1 2 3 เต็ม 10 เลยนะครับเนาะก็เป็นสกิลหลักๆอยู่แล้วนะครับเพิ่ม stat เจาะเกราะ Energy Beat นะครับแล้วก็ มาแถวกลางนะครับผมจะอัพ5 5นะครับเพื่อจะมาเอา buff อันนี้นะอันนี้จะเป็น buff เต้นนะครับเวลาเราเต้นเนี่ยเราจะเพิ่ม Max HP นะครับ 37%ให้สมาชิกนะครับที่อยู่รอบตัวนะ แล้วก็เพิ่ม max HP อีก1%นะครับทุกๆค่า VIT ก็ประมาณนี้นะครับ ยิ่งพระเนี่ยมาอยู่ข้างเราเนี่ยพระก็จะเลือดเพิ่มเยอะมากนะครับ เข้าใจไหม buff เนี้ยนะครับมันจะออกไปทาง sup นะครับมากกว่า dance dance จะเป็นสายแบบ damage เนาะเราจะเป็นสายแบบออกแนว support นะครับในการ KVM GVG นะ damage เราก็มีนะครับแถมเราถึกด้วยอะไรประมาณนี้นะครับมันใช้ได้ใช้ดีนะครับใช้กับตัวเองนะครับเวลาเต้นแล้วเลือดก็จะเพิ่ม แล้วพระเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเล่น stat VIT กันนะครับแล้วทีนี้เนี่ยเวลาพระมายืนข้างเราเนี่ยต้องบอกว่าเลือดเขาจะเยอะมากๆนะครับสมมติว่าพระเพื่อนผมอย่างเช่นพี่ตีใช่ไหมเลือดเขาประมาณ300,000พอมายืนข้างผมปุ๊บอาจจะเป็น 400,000 420,000 450,000อะไรประมาณนี้นะครับมันจะมีประโยชน์มากให้เรายืนประกบกับพระนะครับที่เหลือก็ปล่อยตี้เราทำ damage ไปแล้วเราก็ยืนทำ damage อยู่ห่างๆประกบช่วยพระนะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็ skill ต่อมานะครับที่ผมจะอัพก็คือ Force นะครับซึ่ง Force เนี่ยใครแต้มเหลือก็อัพ10ก็ได้นะแต่ผมเลือกอัพแค่1นะเพราะว่าแต้ม point ผมไม่พอนะครับถามว่าทำไมต้องอัพ10นะครับยิ่งเราอัพนะครับเราก็จะมีโอกาสนะครับทำให้ศัตรูติด freeze นะครับหรือว่าติดแข็งเนี่ยมากขึ้นเนาะตอนนี้ผมมีโอกาสแค่ 13% นะครับใช้ไปบางทีก็ไม่ได้ติดบางทีก็แทบจะไม่ติดแข็งเลยด้วยซ้ำนะแต่ก็เอาไปใช้เฉยๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอนาคตก็ต้องอัพเต็ม10อยู่แล้วตอนนี้แต้มมันไม่พอเนาะก็ใช้แค่นี้ไปก่อนนะครับอันนี้ก็ buff เต้นนี้ก็อัพตามที่เรา cooldown แปรผันได้นะครับแล้วก็ buff ขวานะครับลดไล่อย่าลืมนะครับเอาลงมาไว้ด้วยนะส่วนต่อมานะครับตอนเป็น Clown นะครับผมก็จะใช้ Aero Vulcan ตามลดไล่ผมใช้ได้7ก็ใช้แค่7นะครับ Severe Storm เนาะปังไว้หรือว่าแพงไว้เนี่ยมันจะทำให้ศัตรูนะครับมึนงงนะครับมึนงงก็คือแบบเดิน อารมณ์เหมือน charm ของแดนเลยแต่แดนเนี่ยเวลาปาเป็นวงไปเนี่ยมันจะ charm มันจะเดินเข้าหาใช่ป่ะแต่เนี้ยเวลาวางไปปุ๊บมันจะขึ้นอะไรเอ่ยบนหัวนะครับแล้วก็จะเดินมั่วซึ่งมันจะติด 100% ผมก็จะเอาไว้แค่1พอนะครับเวลาแอดล้วงหรือว่าไนคริมาไนหอกมาพ่อค้ามาผมก็จะเอาเนี่ยใช้นะครับส่วนฟอสจะไม่ค่อยได้ใช้นะฮะส่วน skill ต่อมานะครับ Pyromanic Note เนาะเพราะเวลาเราเต้นนะครับเต้นเลือดอันนี้เราก็จะได้ PATK เพิ่มขึ้นด้วยนะครับแล้วก็อันนี้นะครับ Lilard Dew เนี่ยก็มันจะเป็น buff เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะเป็น buff แบบ heal ผมจะใช้ในสถานการณ์ที่แบบโดนล้วงหรือว่าแบบไม่ไหวแล้วอย่างนี้ต้องกดอะไรเงี้ย skill มันก็บอกว่า skill ประสานเสียงนะครับสำหรับผู้ไล่เปล่งเสียงอันไพเราะที่สนั่นหวั่นไหวออกมานะครับเพิ่มsalvation นะครับให้ฝ่ายเพื่อนทั้งหมดที่อยู่ในบริเวณรอบตัว30 เมตรนะซึ่งมันไกลมากๆนะไอ้30 เมตรเนี่ยระยะยิงของ snipe เลยนะครับแล้วก็ในระหว่างนั้นเนี่ยได้รับ damage ลดลงนะครับเมื่อได้รับ damage สะสมทุกๆ4ครั้งจะเด้งเลือด 10% นะของที่สูญเสียไปนะครับทุกๆ4วิจะทำงานสูงสุด1ครั้งนะครับเนาะทุกๆ4วิจะทำหมายความว่า4วิเด้งเลือด 10% 4วิเด้งเลือด 10% 4วิเด้งเลือด 10% อะไรประมาณนี้นะครับในตี้เรามีแดนอะไรพวกนี้นะครับก็จะเพิ่ม damage ที่ลดลงอีกแล้วก็ฟื้นฟูเพิ่มขึ้นอีก 2% นะครับก็จะเป็น12นะถ้าเรามีเพื่อนอยู่ในตี้นะครับแล้วก็ต้องใช้ลูกอมด้วยนะครับก็คือนะครับผมจะอธิบาย skill นี้แล้วกันเนาะบางคนก็อาจจะไม่ได้อัพนะครับสมมุติว่าเรา KVM ใช่ป่ะพ่อค้าในตี้ผมแอดในตี้ผมอ่ะแดนในตี้ผมไปนู่นละไปละบุกไปละผมกับพระยืนตามข้างหลัง แล้วทีนี้เนี่ยผมก็จะไปยืนระหว่างกลางพระอยู่ตรงนี้หลังผมใช่ป่ะผมอยู่ตรงนี้แล้วเพื่อนก็ยืนตีกันอยู่ตรงนี้นะครับถ้าดูทรงไม่ค่อยดีสู้ไม่ค่อยไหวผมก็จะกด buff นี้ขึ้นมาปั้งอย่างนี้นะครับเห็นไหมเพื่อนก็จะได้รับ damage ลดลงนะครับแล้วก็จะเด้งเลือดขึ้นมานะครับหรือถ้าสมมุติในกรณีที่พระโดนลุมเราก็เอาสามารถเอา buff นี้ไปช่วยพระได้นะครับมันค่อนข้างที่จะ cooldown นานหน่อยนะแต่ก็ใช้ในยามจำเป็นแล้วกันนะครับสมมติว่าเรา KVM อยู่อย่างเงี้ยตีป๊บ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 เพื่อนก็ไปล้วงข้างหน้าหมดเลยข้างหลังเหลือแต่เรากับพระนะครับมันจะออกทรง sup พระหน่อยๆนะเพื่อนไปอยู่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนู่นหมดเลยผมกำลังจะวิ่งไปช่วยเพื่อนเอาเพื่อนพระตะโกนมาบีดบีดพี่โดนล้วงช่วยหน่อยผมก็ต้องวิ่งกลับมานะครับแล้วก็ ฟอสเนาะฟอสเปี้ยงนะครับช่วยพระปุ๊บสมมติว่าฟอสติดใช่ไหมผมก็อาจจะวางมึนงงปั้งอย่างนี้แล้วก็กดปึ้งอย่างนี้ให้พระนะครับพระที่อยู่ในรอบๆเนี่ยแคบๆหน้าจอเราเนี่ยก็จะได้ buff หมดเลยพระก็จะโดน damage เบาลงเด้งเลือดด้วยพระก็จะได้ฮิวทันจะได้ไม่ตายนะครับหรือว่าในกรณีที่แบบเพื่อนนัวกันอยู่ตรงนู้นนะพระไม่มีใครมาล้วงเราก็ต้องรีบวิ่งไปช่วยเพื่อนนะครับวิ่งไปช่วยเพื่อนป๊บป๊บป๊บเพื่อนก็ตีตีสมมติว่ามันเจอทีมที่แบบสูสีกันนะนึกภาพออกปะ กูฆ่ามึงมึงฆ่ากูสลับกันอ่ะไอ้ buff นี้จะสำคัญมากนะครับเรากดให้เพื่อนปึ้งอย่างเงี้ยเพื่อนอยู่ตรงนี้ก็ยังได้เพื่อนอยู่ตรงนี้ก็ยังได้เพื่อนตีอยู่ตรงนี้ก็ยังได้อะไรประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ถ้าจะให้ดีเราก็ไปเต้นรอบๆเพื่อนอีกปึ้งอย่างนี้นะครับไปยืนตรงกลางเลยนะสมมติว่าเพื่อนตีตรงนี้เพื่อนตีตรงนี้เพื่อนก็จะได้ buff นี่ขึ้นมาอีกนะครับเลือดนะครับจะเด้งขึ้นเยอะมากๆนะนี่ตรงนี้ เต้นเลือดให้เพื่อนไม่พอนะครับยังต้องแบบสมมติว่าเพื่อนใกล้จะตายหรือว่าเพื่อนโดนลุมหนักๆอย่างเงี้ยกดปั้มเด้งขึ้นมาเพื่อนได้รับ damage เบาลงอีกเลือดเด้งขึ้นอีกอะไรประมาณนี้มันจะออกทรง sup ๆนะส่วน damage ก็ปล่อย auto ทำไปตามนี้ครับ skill 4 skill นะประมาณนี้นะสำหรับ KVM เนาะผมขออธิบายไว้ประมาณนี้แล้วกัน นะครับคิดว่าน่าจะเข้าใจนะอันนี้ผมหยุดเต้นก่อนสมมติ KVM ปุ๊บอันดับแรกเรามาแล้วก็กด auto ไปก่อนเลยปึ้งนะครับ auto ปุ๊บ เริ่มวิ่งไปละออกน้ำพุไปละกดเต้นไปเลยนะครับเต้นแล้วก็วิ่งไปเลยนะครับแล้วก็ปล่อยมัน auto ปัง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 ศัตรูวิ่งมาก็ ใบไปหนึ่งทีนะครับไม่ใช่ใบเราวิ่งเอ๋อวิ่งเอ๋อไปหนึ่งทีก็ force มันไปเปี้ย force มันไปสักหนึ่งทีนะครับติดแข็งแล้วนะครับใบอีกแล้วก็ skill อีกปังเป้งปังเป้งปังเป้งนะครับประมาณนี้ปังเป้งปังเป้งเป้งเพื่อนบอกเฮ้ยโดนโดนโดนวิ่งไปช่วยเพื่อนนะครับไปกดปั้มลด damage ให้เพื่อนนะครับเพื่อนก็เด้งเลือดขึ้นมาอีกอะไรประมาณนี้เนาะเหมือนเมอร์ฟี่อ่ะใกล้จะตายแล้วเลือดเด้งอะไรประมาณเนี้ยเลือดเด้งขึ้นมาอีกก็ไปช่วยนะครับคอยช่วยพระเอ้ยพระโดนพระโดนก็ไปมึนงงให้เพื่อนป๊อปแล้วก็ไปกดฮิวให้เพื่อนอะไรต่างๆนานาไปช่วย force ให้พระก็ดีแล้วก็ทำ damage ไปด้วยอะไรเงี้ย คือ Bard เนี่ยมันจะออกไปทางด้านของแนว support มากกว่า damage จ๋าๆนะผมต้องบอกอย่างนี้นะครับใครที่จะเล่น Bard ก็เตรียมตัวให้ดีนะครับซึ่งเลือดนะครับผมจะเอาให้ดูอะ ถามว่า buff นี้มันมีผลเยอะไหมนะครับสังเกตดูเลือดผม 83,000 นะเดี๋ยวผมเต้นให้ดูนะครับ ปึ้งเลือดเด้งขึ้นมา 20,000 25,000นะครับเลือดเด้งขึ้นมา 25,000นะครับคือมันจะเด้งตามค่า VIT เห็นไหมทุกๆ VIT 105เนี่ยจะเพิ่ม Max HP ขึ้น 1% นะครับแต่ VIT เรามันน้อยไงนะครับเห็นไหม วิทผมมีแค่แบบ10เองนะครับมันก็เลยเพิ่มไม่เยอะนะแต่ถ้าสมมติว่าเป็นพระนะครับเรายืนประกบพระเลยพระยืนอยู่ตรงนี้นะครับพระเลือด 250,000 ก็จะเป็น 300,000 400,000 อะไรประมาณนี้เนาะเวลาพระโดนก็ฮิวช่วยเพื่อนไม่ใช่ damage จ๋านะครับเนาะต่ออันนี้สำหรับที่ผมเล่นนะก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปอาจจะยาวหน่อยเนาะสำหรับคนที่รู้แล้วสำหรับ skill ก็ขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะอันนี้สำหรับแบบ ไกด์แบบละเอียดจริงๆนะผมไม่ได้มานั่งอธิบาย skill เป็นอันๆนะครับว่าอันนี้มันทำอะไรอันนี้มันใช้อะไร Greed Echo คืออะไร PDK 240% INT เจาะอะไรอย่างเงี้ยผมไม่มานั่งอธิบายอะไรอย่างงี้นะผมอธิบายแค่ผมใช้เท่านั้นนะครับผมใช้อะไรผมก็จะบอกอันนั้นนะครับที่มันดีเนาะแล้วก็คุณก็ลองไปนะครับปรับแต่งให้มันเข้ากับตัวคุณได้นะครับก็คิดว่าน่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับส่วนตกหล่นอะไรนะครับหรือว่าอยากทราบอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้นี้นะครับผมว่างก็จะมาตอบให้นะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม